หก ราศี ดวงเกิดใหม่ ชีวิตผ่านฟ้าหลังฝน ชีวิตเริ่มต้นใหม่ รุ่งเรืองสู่ฐานะร่ำรวย ดวงการงาน ดวงการเงิน ดวงชะตา ร่ำรวย หลังจากที่ต้องเผชิญกับเรื่องราวหนักใจ และช่วงเวลาที่ชีวิตดูเหมือนจะติดขัด ตอนนี้คือเวลาที่ฟ้าหลังฝนจะส่องแสงให้คุณ หก ราศีต่อไปนี้ ได้แก่ ราศีพิจิก ราศีกุม ราศีกันย์ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีเมถุน ชีวิตฟ้าหลังฝนหกราศี ดวงเกิดใหม่ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ ชีวิตรุ่งเรือง สู่ฐานะร่ำรวย ราศีพิจิก คำทำนายบอกว่าชีวิตเหมือนผ่านการชำระล้างครั้งใหญ่ เรื่องร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นจะกลายเป็นบทเรียนสำคัญ คุณจะมีโอกาสเจอผู้ใหญ่เมตตา สนับสนุนให้ก้าวหน้า ได้รับข่าวดีเรื่องงานเรื่องเงิน ที่ไม่คาดฝัน ราศีกันย์ คำทำนายบอกว่า คุณจะเริ่มต้นความสำเร็จจากสิ่งเล็กๆที่ปลูกฝังไว้นาน งานเก่าที่เคยทำไว้จะส่งผลดีกลับมา มีคนยื่นมือช่วยเหลือ ชีวิตมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ราศีสิงห์ คำทำนายบอกว่า ฟ้าใหม่ของชาวราศีสิงห์ คือการได้แสดงศักยภาพและความสามารถอย่างเต็มที่ คนรอบตัวเริ่มมองเห็นคุณค่า ความสำเร็จจะเข้ามาพร้อมกับความภาคภูมิใจ เงินทองเริ่มหมุนเวียนดี ราศีกุม คำทำนายบอกว่า โอกาสใหม่ๆทางสังคมกำลังเปิดรับคุณ คุณรู้จัก จะนำพาโชค ลาภ และโอกาสดีๆมา อย่าอยู่เฉยๆ ใช้พลังสร้างสรรค์ให้เต็มที่ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกเร็วมาก ราศีเมษ คำทำนายบอกว่า หลังจากเจ็บช้ำมาหลายเรื่อง คุณจะมีพลังงานใหม่ๆในการสู้ต่อ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ สิ่งที่เริ่มทำใหม่ในช่วงนี้จะส่งผลระยะยาว เงินเริ่มเข้า ความมั่นใจเริ่มกลับมา ราศีเมถุน คำทำนายบอกว่า คนที่เคยไม่เห็นค่าจะเริ่มเห็นความสามารถของคุณ โอกาสใหม่ด้านงานและความรักกำลังเปิดกว้าง ใช้ไหวพริบให้ดี คุณมีเกณฑ์ร่ำรวยเพราะไอเดียและคำพูด